เพลงชมประดู่ชื่อก็บอกว่าประดู่ คำว่าประดู่ในที่นี้เราหมายความถึงฐานเรือซึ่ง มักจะทำอะไรพร้อมๆกัน เวลาดอกประดู่บานก็จะ บานไปทั้งต้น เวลาประดู่โรยก็โรยพร้อมกันทั้งต้น นอกจากบานแล้วก็โรยแล้วเนี่ยสัญลักษณ์ของประดู่อีกอย่างหนึ่งก็คือมีความหอมติดนานมาก ผู้ประพันธ์เพลงได้นำเอาความคล้ายคลึง ระหว่างประดู่กับฐานเรือเนี่ยมาร้อยเรียงเป็นชื่อเพลงชมประดู่
Somewhere beyond the sea, somewhere waiting for me. My lover stay on golden sand and watch the ship that goes sailing. Somewhere beyond the sea, he's there watching for me. If I could fly like birds on high, then into his arms I go sailing. Beyond the star is near, beyond the moon. I know beyond the dark, my heart will let me there soon. We'll meet beyond the shore, we'll kiss just as before. Happy we'll be beyond the sea, and never again I go sailing. ประดู่เอ๋ย เจ้าเป็นดอกไม้ สีทองงดงามผ่องใส กลิ่นอวนยวนใจออกดอกสวย เราใจให้นิยม เมื่อได้ชม ผ่าน เมื่อบาน เจ้าบานพรั่งพร้อมเมื่อโรยพร้อมโปรยดอกพลู เป็นเยี่ยงอย่างดูหากเกิดศัตรู พร้อมใจรวมเป็นหมู่สู้ด้วยสามัคคี เกิดเป็นทหารเพื่องานราชนาวี ตั้งใจ ฝากชีวิตไว้กับเรือเพื่อเป็นชาติพลี อดทน สู้ความลำเค็ญยากเย็นมิยอมนายหนี อยู่เรือเตรียมพลีก่อเกียรติศักดิ์ศรี สมเป็นชายชาตรีที่เรานิยม อยู่เรือเตรียมพลีก่อเกียรติศักดิ์ศรี สมเป็นชายชาตรีที่เรานิยมจัด จัดจัด
เพลงนาวีคู่ Thai ถือว่าเป็นเพลงในยุคปัจจุบันมาก ในสมัยที่คุณครูนาวาเอกสำเร็จนิยมเดชเช่นเดียวกัน ท่านเป็นนักดนตรีที่มีความรอบรู้ในเรื่องของการประพันธ์เพลงรวมไปถึงการเรียบเรียงเสียงประสานนะครับ ท่านอยู่ในกองดุริยางค์ค่อนข้างที่จะนาน ท่านได้นำเอาภารกิจของกองทัพเรือ ใส่ไว้ในบทเพลงนี้อย่างงดงามมาก ภารกิจที่ว่าคือภารกิจการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเล และภารกิจที่สำคัญที่สุดของทหารทุกเหล่าทัพนะครับ คือการรักษาไว้ซึ่งชาติ ศาสนาและพระมหากษัตริย์
ทะเลหล วงนั้นกว้างใหญ่ สุดสายตา ทั้งคลื่นลม ระดมมา อยู่อึงมี ไม่มีวัน สั่นขวัญของเรา ชาวนาวี ด้วยเรานี้มีใจรักชาติทั้งอาจองค์ ตระเวนเรือลอยลำ ทำหน้าที่ เขตนาที นาวีไทยครองอยู่ป้องกัน มั่นคง ทหารเรือพิทักษ์ชาติศาสตร์กษัตริย์ดำรง นาวียังคง ไทยยงยืนอยู่ คู่กันไป ตระเวนเรือลอยลำ ทำหน้าที่ เขตนาที นาวีไทยครองอยู่ป้องกัน มั่นคง ทหารเรือพิทักษ์ชาติศาสตร์กษัตริย์ดำรง นาวียังคง ไทยยงยืนอยู่ คู่กันไป